มองท้องฟ้านั้นอยู่แสนไกล มองเห็นดวงดาวมากมาย อยากคว้ามาไว้ในมือ จุดหมายยังรออยู่ที่ปลายฟ้า ส่องแสงพรางพราวทั่วท้องนภา กี่คนจะไปถึงณจุดฝัน อาจเป็นเราหรือใคร อุปสรรคมากมาย อยากเป็นดาวสดใสในใจของเธอ ให้เป็นเราได้ไหม เก็บเอาความอ่อนไหว ซ่อนไว้ในใจที่เปี่ยมด้วยแรงพลัง จากตรงนี้ความฝันก็คงไม่ไกล เรียนรู้จะก้าวต่อไป จะเป็นคนดีของเธอ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะสดใส จะเป็นที่หนึ่งในหัวใจ สู่ฝันแห่งมิสทีนไทยแลนด์ ให้เป็นเราได้ไหม เก็บเอาความอ่อนไหว ซ่อนไว้ในใจที่เปี่ยมด้วยแรงพลัง ให้เป็นเราได้ไหม เก็บเอาความอ่อนไหว ซ่อนไว้ในใจที่เปี่ยมด้วยแรงพลัง จากตรงนี้ ความฝันก็คงไม่ไกล เรียนรู้จะก้าวต่อไป จะเป็นคนดีของเธอ รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะสดใส จะเป็นที่หนึ่งในหัวใจ สู่ฝัน
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพูนุชจารุภูมิกนะคะ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ ส่วนหนึ่งก็เหมือนทำตามความฝันค่ะ คือใฝ่ฝันว่าเราจะไปสู่วงการบันเทิงหรือยังไง คือเราก็ทำตามความฝันนะคะ อายุก็ถึงแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เลยอยากลองมาพิสูจน์ตัวเองดูว่าจะทำได้ขนาดไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโสพิดาล่าคำชื่อเล่นเยลลี่ค่ะ
ค่ะ ชื่อจิราพรพรนิคมค่ะ ชื่อเล่นแป้งค่ะ
รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากค่ะ ตอนพี่เขาประกาศรายชื่อค่ะ
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ที่ตัวเองนี่ได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของภาคอีสานค่ะ
พลอยทรายลวิศราศรีสมเนียมนะคะ อายุ 18 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นค่ะ สุชยาจำปาชื่น อายุ 16 ปีค่ะ
เพราะความมั่นใจมาเต็มร้อยเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะถ้าสมมติว่าตกรอบคนนึงตกรอบคนนึงได้นะคะ ก็จะให้กำลังใจกันและกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภัสกรชุ่มศรีดา ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นค่ะ
ค่ะ ก็ขอกำลังใจพี่น้องภาคอีสานนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเรา ตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สู่ฝัน แห่งมิสทีนไทยแลนด์